ช่วงนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้างคะตอนนี้
ครับช่วงนี้ก็ยังเป็นทัวร์คอนเสิร์ตนะครับก็เป็นแบบถือว่าเป็นการทัวร์ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่สนับสนุนหนังไทบ้านเดอะซีรีส์หรือว่าหนังสัปเหร่อครับ ก็หลังจากนี้ครับก็ประมาณปลายเดือนมกราหรือกุมภาก็จะเริ่มเขียนบทโปรเจกต์หนังเรื่องต่อไปครับ
ทัวร์นี่ทัวร์ยาวไปจนถึงเดือนไหนคะ
ทัวร์ยาวไปถึง จริงๆใช่ครับจนถึงเดือนมีนาครับตอนนี้แต่แค่เว้นปลายเดือนมกรากับกุมภาไว้เขียนบทแต่ก็รับอยู่ครับแต่ก็เป็นช่วงเขียนบทอยู่
ข้ามปีเลยเนาะ
ด้วยก็ตอนนี้ ก็ยังหาไอเดียอยู่ครับก็ไม่รู้ตอนนี้ตลาด อุตสาหกรรมหรือตลาดคนดูภาพยนตร์มันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปบ้างอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบค่อนข้างจะวิเคราะห์มาบ้างครับหลังจากที่เราตั้งเรื่องนี้ว่าจะทำเรื่องต่อไปอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้แล้วอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องมาวิเคราะห์กันใหม่ว่าจะเอาเรื่องไหน มาขยี้หรือมาเล่าต่ออย่างเงี้ยครับมันก็
เฮ้ยอย่างนี้เราเก่งไหมคะ <laughs> เวลาจะเขียนเรื่องต่อไป
จริง จริงๆมันก็ไม่เก่งครับแต่มันก็แบบมันก็ผมว่าแบบดีด้วยซ้ำที่แบบมีแรงกดดันแล้วทำให้เราแบบตั้งใจทำงานให้เต็มที่มากขึ้นอย่างเงี้ยครับมันรู้สึกว่ามันท้าทายมากขึ้นอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราได้เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนได้จากเรื่องเนี้ยเราได้ประสบการณ์ที่จะไปพัฒนาหรือเอาไปปรับปรุงหรือจะเปลี่ยนอะไรยังไงในเรื่องต่อไป
โอ้ได้เยอะเลยครับทั้งแบบทั้งการผิดพลาดหรือสิ่งที่มันประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันได้เยอะๆเลยครับก็เลยเรื่องต่อไปก็อาจจะเรียนรู้แบบแล้วก็แก้ไขพัฒนาแล้วก็แบบให้มันให้ อาจจะไม่รู้ว่ามันจะถูกใจทุกคนไหมแต่ก็ทำให้เต็มที่จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือพิธีกรรมต่างๆจริงๆมันก็เป็นลายเส้นของเราอยู่แล้วที่มันเป็นเกี่ยวเล่ากับวัฒนธรรมหรือพิธีกรรมต่างๆแต่แค่เรื่องต่อไปอาจจะไม่ได้มีผีเข้ามาเพราะว่ามันเป็นจักรวาลที่แบบมัน ตั้งเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องผีครับเรื่องต่อไปอาจจะเป็นเรื่องแนวอื่นอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีครับก็น่าจะเขียนให้ตัวเองเล่นเยอะขึ้น <chuckles> ครับ
ถึงงานวันนี้เรามารับรางวัลด้วยนี่ครั้งแรกเหรอเมื่อกี้ที่เห็นคุยตรงเนี้ย
ครับ ใช่ ใช่ครับเป็นรางวัลแรกของหนังนะครับรางวัลแรกของหนังเรื่องสัปเหร่ออย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่า เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจครับก็ดีใจก็แบบ ก็ได้สักทีอย่างเงี้ยครับยัง
มันชื่อรางวัล ชื่อรางวัลอะไรตอนนั้น
ชื่อรางวัลผู้กำกับครับเป็นรางวัลผู้กำกับแห่งปีมั้งครับอ๋อถ้าหนังเลือกอันแรกครับนอกนั้นก็จะเป็น MV อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นหนังเป็นรางวัลแรกเกี่ยวกับผู้กำกับอย่างเงี้ย